สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี สู่ขู่สู่คนค่ะเมื่อนี้พบพ่อยายสิทธิ์แปดหลอดแล้วก็
ค่ะ กับ สาวกุ๊กเขมราฐจ้า
ค่ะพี่น้องหลังจากนะคะพี่น้องคะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพ่อจ๋าพงศกรออกมาโพสต์แคปชั่นแบบนี้สาวกุกน้องอาอายสกุณาพรรีบออกมาคอมเมนต์ด่วนเลยสาวกุก
จ้ะ อืม เป็นจั่งใดคือออกมาคอมเมนต์คุณพ่อแนวนี้เออ
เกิด อืม
เกิดอาการอิหยัง
นี่ล่ะพี่น้อง
เพราะว่าล่าสุดเนาะเราเห็นว่าพ่อจ๋าเพิ่นน่ะ
ค่ะ
โพสต์รูปสามรูป
ค่ะ
อ่า น้องอ๊ะอายก็ทนไม่ไหว แฟนคลับก็ทนบ่ได้ เข้าไปแห่คอมเมนต์กันบักหลายหนึ่งแม่
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
อ่ะมื้อนี้
เกิดอะไรขึ้น
นั่นแหละ อ่ะ มื้อนี้เราอัปเดตข่าวสารก่อนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ไปที่ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวบอสนกก่อน เพิ่นก็ได้โพสต์รูปนี้ได้แม่ จำกันได้บ่พ่อแม่พี่น้อง อ้าว เห็นแล้วบ่
ว้าวเห็นเห็นเห็นแล้วค่ะเห็น
เห็นแล้วบ่แม่ซีด เห็นแล้วบ่ ตอนแรกแวบ
โอ้โหเอ้า
แวบแรกนึกว่าเพิ่นรับนางเอกใหม่บ่
เนาะ
อ่าจำบ่ได้เด้อพี่น้อง
บอกเลยโอ้โห
เอาเบิ่งติล่ะ เอา มีใครจำได้ไหม หนู
สวยมากๆแมน
จำได้แต่รอยสักอยู่หม้องเอิกเพิ่นได้แม่ อ่า จังฮู้ว่าเป็นบอสนกพงศกรพ่อจ๋าของน้องอ๊ะอายนี่พี่น้องอ่ะ
หลายคนก็เข้าใจว่าเป็นนางเอกใหม่ของเสียงวิ่หกค่ะ
นางเอกใหม ก็นั่นแหละ เบิ่งติล่ะแม่ป๊าด
นี่แหละพี่น้อง
สมัยเฮ็ดถึงเฮ็ดอันนั้นแท้
สุดยอดเยี่ยม
ลบรอยสักแน่น้อยหนึ่ง จำบ่ได้เลยเด้แม่
จำบ่ได้อีหลีพี่น้องคะ
อ่า
บอกได้เลยว่าบอสนกพงศกรมีความสามารถหลากหลายอีหลีสาวกุก
จ้า อีหลีหลากหลายอีหลี
ค่ะ
จน อ่า เพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์เนาะ เพิ่นว่าล่าสุดหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะแม่ เพิ่นว่า
ค่ะ
รับหนูไปเลี้ยงหน่อยสิคะป๋า นี่หลายคนได้แม่ทนบ่ได้น่าทนบ่ไหวเขามาคอมเมนต์
อืมอ้าว ค่ะ
บอสโจก็เขามาคอมเมนต์เด้
ค่ะเกิดอะไรขึ้น
เพิ่นว่า แม่นมี เพิ่นว่าภาษาเว้าเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> ค่ะภาษาเว้า
อ่า บาดนี้เพิ่นไปตอบเพิ่นว่าถูกทางบ่อ้าย เพิ่นว่า แล้วเพิ่นตอบหลายคนเด้คนบางคนก็ว่าอันนี้อีลำยองนะน่าว่าเพิ่นว่า
<laughs> กับ อ่า ค่ะ
อ่า แล้วก็ อ่า แล้วก็มีพระเอกวัดศิวดลพระเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขามาคอมเมนต์บางสีแม่ว่ามีไผนี่เพิ่นว่าก็แท็กหาพงศกร
ค่ะ ค่ะ
คือบ่เอิ้นข่อยว่าซั่น อ่าแล้วก็
<laughs> ทางพระเอกวัดนะคะพี่น้อง
แม่แม่ทางพระเอกวัดเพิ่นก็แซวกันเนาะ
ค่ะ
อ่าบอโนก็ไปตอบว่าเจ้ามีคิวบ่ก่อนเพิ่นว่าอ่า
ค่ะ
เพิ่นก็ได้แสดงในกลุ่มปิดเพิ่นเนาะที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ
อืม ค่ะ
นี่ศูนย์ได้เนาะเฮ็ดขึ้นสร้างขึ้นผู้นี้ว่า
ค่ะ
ก็งามโพดว่าซั่น
งามอีหลีพี่น้อง
อืองามอีหลี
ยิ่งเพิ่นไปอัพสวยอัพหล่อมานี่แฮง
แม่นเอ้า
แฮงเฮ็ดแต่งหยังก็ขึ้นพี่น้อง
แฟนคลับผู้นี้ว่า เอ้า คือสวยแท้พอมักเขาว่าซั่น อ้าว
<laughs> ค่ะ
ได้ทุกรูปทุกรูปแบบ
ค่ะ
แต่งตัวมาในแนวผู้ชายก็หล่อเนาะแม่เนาะ
ค่ะบ่
แต่งตัวมาในแนวผู้หญิงก็สวยก็สวยหวานบ่แม่นนางเอกหมอลำพู้นเด้พี่น้อง
ก็สวยค่ะ หวานอีหลี
เออ
ยิ่งช่วงนี้ยิ่งหุ่นเพรียวแฮงคักพี่น้องค่ะ
แม่น ก็เลิศก็หยังหน้าก็เรียวเรียวเบิ่งติล่ะพี่น้อง
เลิศแฮงค่ะ หน้างามหน้าคมงามอีหลีค่ะสำหรับบอสนกถือได้ว่าเป็น
หน้างาม แม่น หน้าสวยหวาน
เป็น ผู้นำองค์กรที่พลิกคาแรกเตอร์ได้หลายรูปแบบเนาะสาวกุกสำหรับบอสนกพงศกรพี่น้องคะเฮ็ดถึงอีหลีสำหรับบอสนกค่ะ
อืม แม่น อา เฮ็ดถึงเฮ็ดถึงค่ะ
แล้ว แม่นเพิ่นเป็นคนเฮ็ดถึงทุกสิ่งอย่าง
อะ แม่น มาอัปเดตตัวนี้ดีกว่าแม่สินี่
ค่ะ
นี่ ที่เพิ่นโพสต์นี่พี่น้อง ที่เพิ่นโพสต์ใส่ชุดสีน้ำเงินนี่พี่น้อง นี่
นี่เป็นจั่งใด
สามรูปนี่มันก็สิย้อนแสงแหน่จักหน่อยเนาะ นี่ค่ะ
ค่ะ
นี่ แล้วก็ใส่แคปชั่นเบาๆค่ะพี่น้อง
ค่ะ
แคปชั่นเบาๆนิดหน่อยแต่น้องอ๊ะอาย ไม่ทน ทนไม่ไหวรีบโผล่คอมเมนต์เลย
ค่ะ
เปิดใจแล้วนะก็จีบดิเพิ่นว่า
อา นี่ทางพ่อจ๋าเพิ่นโพสต์พี่น้องคะแล้วลูกสาวเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์อย่างเร็วเลย
อ่า แม่น ลูกสาวเพิ่น เบิ่งเด้อเพิ่นคอมเมนต์ว่าจั่งใด เพิ่นบอกว่าหวงอีพ่อบ่ให้จีบดอกค่ะ
ค่ะ นี่เห็นบ่พี่น้อง
นี่เอ้าเว้าดูยายสิคำว่าหวงอีพ่อนี่
เรื่อง เรื่องหวงพ่อนี่ต้องยกให้น้องอาอายพี่น้องคะน้องอาอายสกุณาภรณ์บ่ให้กีบไผมีคลิปหนึ่งสาวกุกยายสิทธิ์เขาไปเห็นนะ
อืม
บอกว่า
ค่ะ
อ่า อีพ่ออีพ่ออยากจีบสาวนี่ล่ะ ลูกสาวบอกไม่ไม่ไม่ให้จีบ เออคันลูกบ่ให้จีบพ่อก็สิเอาผัวเพิ่นว่า
บ่มัก อา ๆแล้วจั่งใด
ให้ผัวก็บ่ให้เอาผัวก็บ่ให้เอาเพิ่นว่า
บ่ให้เอา บ่
อืมเรื่องหวงผัวพ่อต้องยกให้น้องอาอายอีหลี
อ้าว อ้าว ตกลงสิมีแม่บ่ล่ะคะน้องอ๊ะอายหรือสิเอาแม่
<laughs> บ่ เอาเอาเอาแม่แม่นี่แหละแม่แม่แฟนคลับ
ๆ แฟนคลับพอ แม่แฟนคลับพอ
เอฟ ซี นี่แหละพี่น้องสำหรับแม่ของน้องอาอายก็ทั่วฟ้าเมืองไทยนี่แหละค่ะถือได้ว่าเป็นคู่พ่อลูกที่น่ารักมากๆเนาะสาวกุกเนาะ
อืม ค่ะ น่ารักๆค่ะ
น่ารักมากๆค่ะสำหรับน้องอาอายกับพ่อจ๋าพงศกรนะคะบ่ว่าสิเป็นโมเมนต์ใดหรือแคปชั่นใดบอกได้เลยว่าสองคนนี่นะออกมา
ค่ะ ตอบกันเนาะตอบกลับกัน
ตอบกลับกันอีกแฟนคลับเอฟ ซี เนี่ยให้ความสนใจเป็นดังละอย่างมาก
อย่างหลายเนาะ
ค่ะ
อา
นี่แหละพี่น้องสำหรับ
แฟนคลับก็ว่าอยู่เดะบ่ให้จีบเด้อ ลูกแม่หวงอยู่เดะว่าซั้น
อืม ค่ะ นี่เห็นบ่
อ่าแฟนคลับบางคนก็ว่าหวงอยู่เดะจั่งซี้แหมน้องอ๊ะอายก็หวงเดะ
ค่ะ มีแต่คนหวง
มีแต่คนหวงอื
สำหรับพ่อจ๋านี่เป็นเป็นพ่อของเป็นเขาเอิ้นอิหยังเป็นพระเอกของ
ม ทุกคนของแฟนคลับ
คนเอ่อของคนทั้งประเทศประมาณนี้ค่ะ
แม่น ของแม่ยกทุก ๆ คน แม่แม่ยกเพิ่นหลายแรง
สาวกุก ยายสิทธิ์อยากจะเว้าอีกเรื่องหนึ่งคือบางคนน่ะแฟนคลับ
ค่ะ
เอฟ ซี บางคนก็มักเกินหน้าที่ของแฟนคลับ
ค่ะ
เอฟ ซี
อ๋อ ๆ ๆ เคยเห็นอยู่เพิ่นออกมาโพสต์น่ะ
อ่า นั่นล่ะแล้วก็เขามาคอมเมนต์ใน
หวงแม่นบ่
หวงเกินไปเหมือนกับว่าสิเอาพงศกรมาอยู่นำพู้นเด้สาวกุกบาง
เออ อา ๆ ๆ ๆบะ
บางคนนะ
บางคนก็เหมือนเป็นเฟซอวตารมาก่อกวนมาหยังนี่แม่นบ่
อืม ใช่ ใช่
หวงเกินไป
นั่นล่ะ บางคนก็หวงใน
ล้ำเส้นเขา
ใช่
เหมือนแบบ อ่า ห้ามเขาทำนู่นทำนี่ อ่ากับใครเล่น
อืม
เล่นกับใครเล่นกับนางเอก
เล่นกับไผก็บ่ได้
พระเอกผู้ใดบ่ให้เล่น
เหมือนเหมือนเป็นเจ้าชีวิตมันก็บ่ถูกเนาะการการที่ว่าเราเป็นแฟนคลับ
อืม
เอฟ ซี เราก็ต้องมีขีดเส้นของเราไว้ว่าอย่าล้ำเข้าไปถึงเอ่ออย่าล้ำเส้นเข้าไป
อา อืม อย่าล้ำเส้น
อย่าไปไปเป็นเจ้าชีวิตของเพิ่นเนาะ
เห็น ค่ะๆ อ๋อ เห็นช่วงหนึ่งบอสนกเพิ่นออกมาไลฟ์สดอยู่เนาะ เพิ่นก็ว่า
ค่ะ
ก็เหมือนน้องอ๊ะอายเหมือนกัน น้องอ๊ะอายก็โดนล้ำเส้นเหมือนกัน โดนว่าเหมือนกันว่า
ค่ะ
โดน ไม่ ไม่ โดนว่าคน ทุกคนน่ะในวงอะโดนว่าเหมือนน้องเป็นส่วนเกินจั่งซี้ก็มีแม่นบ่
ค่ะค่ะ
ประมาณนั้น
หลายหลายรูปแบบ
อาหลายรูปแบบ แล้วทีนี้เพิ่นก็เลยบอกว่า ทุกอย่างนกจัดการเองได้
แม่น
บอสนก บอสนุ เพิ่นจะ
ผมแฮ่งเป็นพ่อดอกเพิ่นว่าอืม
แม่น เพิ่นจะดูแลตลอด ก็คือเพิ่นปล่อยให้น้องอ๊ะอายไปเล่นตามประสาเด็ก ไปเรียน
ใช่
ออกไปโรงเรียน ก็คือเราไม่สามารถที่จะควบคุมเขาได้
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอแค่สั่งสอนน้องให้เป็นคนดี เห็นบ่เพิ่นสอนน้องอยู่ตลอดเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ตลอดคำสอนของบอสนกพงศกรคือได้ว่าเป็นคำสอนที่มีความหมายทุกคำ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วการที่เพิ่นเลี้ยงลูกบอสนกพงศกรบางคนทำไมอ๊ะอายต้องอย่างนี้ทำไม
ค่ะ
ไม่ดูแลน้องมั่ง แต่บอสนกพงศกรมันสิเลี้ยงลูกแบบให้ให้เหมือนเด็กทั่วไปอ่ะ
ดูแล สมัยม ทั่วไป
เหมือนเด็กทั่วไปน้องจะได้เติบโตขึ้นมาแบบมีศักยภาพมีความเป็นความเข้มแข็งอ่ะเนี่ยสาวกุกคือ
อืม แม่น บ่อยากให้เขาเก็บกดเดะแม่
แมน
อา
แล้วการที่มาเดินเดินอยู่บนเส้นทางเนี้ยเส้นทางของศิลปินน่ะ
ค่ะ
ถ้าเฮาบ่เข้มแข็งพอน่ะ คือมัน
จะอยู่ไม่ได้
คือมันเดินยากจริงๆ
เดินยาก
พี่น้องขนาดบอสนกพงศกรเพิ่น
เพิ่นใหญ่ปานนี้เนาะ
คำบอดในเวทีเออในตรงนี้มาซ้ำใดแล้วเพิ่นก็ยังโดนกระทบกระทั่ง
แม่น มาโดน แม่น
แล้วที่นี่การที่ว่าเพิ่นโดนมามากๆเพิ่นก็เลยอยากให้ลูกเพิ่นน่ะ เข้มแข็ง
เข้มแข็งคือเพิ่น
แมนอยากให้ลูกเข้มแข็งโตขึ้นมาแบบ
เพิ่นเคยผ่านมาแล้วแม่นเนาะ
เข้มแข็งนี่แหละค่ะ
เพิ่นก็เคยผ่านจุดจุดนั้นมาแล้วเนาะ
ใช
ดราม่าโดนนั่นโดนนี่หลายแนว
่
เพิ่นก็
ค่ะ
เออ สั่งสอนลูกลูกเพิ่นแล้วก็ทีมงานในวงจั่งซี้นะ
ค่ะ
เพิ่นก็สอนทุกคนเดะพี่น้อง อ่า เพิ่นก็เป็นหัวหน้าวงที่ดี
ค่ะ
เป็นหัวหน้าวงที่แบบเป็นผู้ให้เนาะ แล้วก็เป็น
บอกบอกเลยสาวกูว่าไผกะสร้างที่ได้เดินเข้าไปอยู่นำหัวหน้านกพงศกรกับบอสนุบอสนกนี่ถือว่า
ศิลปิน ค่ะ ค่ะ
น้องๆพวกพวกนั้นโชคดีมากๆค่ะ
โชคโชคดี อืมเพราะว่าเพิ่นอยู่เป็นครอบครัวเนาะ
ใช่
เวลาเห็นเพิ่นถ่ายคลิปลงเพิ่นก็อยู่เป็นกันเองหั้นนะ
อืม กินข้าวแต่โคบโคบปานลงแกกแขกเกี่ยวข้าวพี่น้องบ่พื้น <laughs> บ้านเสียงวิหคเป็นอีหยังที่อบอุ่น
อา แม่น แล้ว แล้วบ่มี การถือตัวว่าหัวหน้าลูกน้องเนาะ
บ่
กินนำกันเสมอ
ค่ะ
เส เหมือนครอบครัวเดียวกันมาตลอด
เหมือนครอบครัว
อา
แฮงบอสนกจั่งซี้แฮงนั่งกลางวงเลยพี่น้องเอ้ยกินนำลูกอืมใจกินง่ายอยู่ง่าย
อืม แม่นใจง่าย อืม
น้องอ๊ะอายก็เช่นกัน
ค่ะ เช่นกันเพิ่นก็สอนให้
ค่ะนี่ล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้เฮาสองคนก็นำเรื่องราวน่ารักน่ารักแคปชั่นน่ารักหรือคอมเมนต์น่ารักน่ารักของสองพ่อลูก
อืม ค่ะ
มาฝากพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ
ค่ะ
เอฟ ซี ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ